สวัสดีครับวันนี้ก็ กลับมาอีกครั้งนะครับผมหลังจากไปเข้าค่ายนะครับ ก็ ผมก็มาเปิดซีรีส์ใหม่อีกแล้วนะครับ สำหรับเรื่องนี้นะครับเป็นมรรคาพญามารนะครับ ก็ผมก็ไปหามานะครับ เท่าที่ไปดูมาก็น่าจะยังไม่มีใครทำนะครับหรืออาจจะมีแล้วผมก็อาจจะหาไม่เจอนะครับก็สำหรับเรื่องนี้นะครับจะบอกว่ามันสนุกไหมก็ ผมก็ยังไม่รู้นะครับเพราะว่าผมก็อ่านพร้อมกับ พวกคุณที่ฟังนี่แหละครับคือผมอ่านไปแล้วก็อัดไปด้วยเลยนะครับก็เลยอาจจะอ่านติดขัดไปบ้างหรือว่าอ่านไม่ดีนะครับก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องใหม่นะครับก็เลยยังไม่ค่อยคุ้นชินกับคำที่เขาเขียนนัก สำหรับเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับ พระเอกของเรานะครับได้ไปอีกโลกหนึ่งอีกแล้วนะครับก็คือไปต่างโลกนะครับสำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีโปรแกรม เหมือนระบบเกมนะครับที่พระเอกไปต่างโลกก็อาจจะมีบ้างบางเรื่องครับก็ปกตินะครับผมก็พระเอกจะโกงยังไงหรือว่าเก่งยังไงก็ไปตามรับฟังรับชมกันได้เลยครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือพระเอกของเรานั้น เข้ามาในโลกที่มีภูตผีปีศาจนะครับก็คือจะมีการปราบปีศาจหรือว่ามีการ สังหารปีศาจเพราะว่าคนในยุคนี้นะครับในโลกที่เขาเล่าเนี่ยครับคือมันเป็นยุค ที่ พูดผีปีศาจนะครับปกครองนะครับก็คือคนธรรมดา จะอยู่ภายใต้การปกครองของเหล่าปีศาจนั่นเองนะครับก็จะเป็นยังไงพระเอกของเราจะโกงขนาดไหนนะครับก็ ไปฟังกันได้เลยครับผมกับ มรรคาพญามารครับ อสูรร้ายคล้ายแผลงฤทธิ์พิชิตล่า ทั่วโลกล่าหวาดผวามิหาญสู้ หัตถ์แห่งเทพมีดแห่งมารจารจำอยู่เพ่งพิศดูหมู่ปีศาจหวาดนภา ลู่เซิงเป็นเพียงข้าราชการพลเรือนธรรมดาหนึ่งในโลกปัจจุบัน ในวันหนึ่งหลังฟื้นคืนสติจากอาการเมาหมายเขากลับพบว่าตนเองติดอยู่ในโลกที่แสนอันตรายซึ่งเต็มไปด้วยเหล่าปีศาจภูตผีและอสูรกายเหนือธรรมชาติซึ่งเป็นภัยคุกคามทั่วทั้งดินแดนณที่แห่งนี้มนุษย์ธรรมดาล้วนอาศัยอยู่ภายใต้เงามืดแห่งความกลัว มิอาจช่วยเหลือตนเองได้ ไม่อาจต่อสู้กับสิ่งเหนือธรรมชาติเหล่านี้โดยสิ้นเชิง ลู่เซิงซึ่งพยายามดิ้นรนเอาชีวิตรอดได้พบว่ามีโปรแกรมเสริมสำหรับโกงเกมซึ่งได้ออกแบบไว้ใช้กับแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือของคนในชีวิตก่อนหน้านี้ โดยไม่คาดคิดมาก่อนมันได้กลายเป็นความสามารถพิเศษของเขา ซึ่งทำให้เขาเพิ่มระดับศักยภาพของเขา ทุกทักษะวิชาที่เขาเรียนรู้ในพริบตา แม้จะต้องจ่ายด้วยค่าตอบแทนบางอย่าง ดังนั้นลู่เซิง จึงแสวงหาวิถีทางของตนไขว่คว้าไปยังพลังอำนาจที่เกินกว่าปุถุชนจะเอื้อมถึง เหยียบย่างเข้าสู่มรรคาแห่งพญามาร ตอนที่1วิธีการอันไร้เมตตา วายุเย็นเยียบกรีดเฉือนราวคมมีดหิมะขาวโพลนพัดผิวปลิวกระจายร่วงหล่นแตะพื้นดินลู่เซิงเปิดเปลือกตาของเขาและพบว่าตนเองนั่งอยู่ในรถม้าสีเหลืองหมองคล้ำกระดำกระด่าง เอนซ้ายขวาไปมาไม่หยุด บุรุษหนุ่มยังได้ยินสตรีเยาว์วัยผู้หนึ่งกล่าวขานด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลและอ่อนโยนอยู่ข้างกาย ด้านนอกโครงรถนั้นสับสนวุ่นวายไปมาด้วยเสียงอันอึกทึกจอแจ บรรดาพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่พากันกูร้องป่าวประกาศขายสินค้าผู้คนตะโกนโห่ร้องก้องกังวานพูดคุยกันแสงแซ่เหล่าเด็กน้อยนั้นก็ส่งเสียงหัวเราะจอเจีย ลู่เซิงผ่อนลมหายใจลึกยาวออกมาคราหนึ่ง บุรุษหนุ่มตระหนักดีว่าตนเองมิอาจย้อนกลับไปได้อีก เดิมทีเขาเป็นพนักงานระดับชำนาญการในรัฐปกครองตนเองแห่งหนึ่ง ครั้งนั้นเขาดื่มเหล้าจนเมามายครั้นฟื้นสติได้อีกครั้งก็พบว่าตนเองอยู่ในโลกแห่งนี้เสียแล้ว นับแต่นั้นมาเวลาก็ล่วงเลยได้มา5 วันแล้ว ลู่เซิงสูดจมูกฟุกฟิตกลิ่นหวานหอมเจือจางของเหล้าหมักลอยฟุ้งมาในอากาศผสมผสานกับกลิ่นหอมกรุ่นของเหล้าปิ่งและถั่วทอดน้ำมัน ไอ้ยาเหล้าหมักป้ายกุยวาของโรงกลั่นฮุยวาแห่งนี้ยิ่งมายิ่งหอมฟุ้งขึ้นทุกทีแล้ว หญิงรับใช้ที่นั่งอยู่ข้างกายเขาบนรถม้าเรียกว่าเสี่ยวเฉียว หรือเฉียวน้อย กระซิบขึ้นข้างหูด้วยเสียงแหลมใสคล้ายเด็กตัวเล็กๆปีนี้เสี่ยวเฉียวอายุได้เพียง12 ขวบปีเมื่อพิจารณาควบคู่กับวงหน้าดวงตาราวตุ๊กตาและรูปร่างเตี้ยเล็กของนางจึงดูไม่ต่างอะไรจากเด็กน้อยวัย10 ขวบปี ใบหน้าเล็กกระทัดรัดของนางก่อไปด้วยแก้มยุ้ยสีแดงเลือดฝาดสวมใส่กระโปรงผ้าฝ้ายสีเขียวตัวจ้อยนิ้วมือเล็กจิ๋วนั้นกำลังหยิบจับเส้นผมของลู่เซิง มามัดไว้ด้วยเชือกผูกผมเพื่อช่วยเขาเตรียมตัวลงไปข้างล่าง เชือกผูกผมนี้ทำมาจากเปลือกไม้ชนิดหนึ่ง ที่พิเศษเป็นอย่างมากซึ่งมีราคาแพงอย่างยิ่งชนิดหนึ่งมันแผ่กลิ่นหอม เบาบางออกมาตามธรรมชาติสิ่งที่ไม่ดีอย่างเดียวก็คือมันมักจะแข็งตัวยามสัมผัสกับอากาศหนาวจำต้องทำให้มันอุ่นและนุ่มนวลลงด้วยการถูเข้ากับฝ่ามือ ลู่เซิงเพียงหัวเราะแผ่วเบาไม่ได้เอ่ยคำใด ทันใดนั้นรถม้าก็หยุดเคลื่อนตัวลงบุรุษหนุ่มยกม่านขึ้นและก้าวออกจากรถเดินลงไปยังท้องถนนสีขาวซึ่งปูทับด้วยแผ่นหินชิงสือสีฟ้าเทาแต่ละแผ่นล้วนใหญ่โตขนาดเท่าอ่างล้างหน้า บนถนนมีรถม้าเคลื่อนไปมาคันแล้วคันเล่ายังมีผู้ที่เดินทางมาและจากไปบนหลังรถม้าบรรดาพ่อค้าแม่ค้าพูดคุยกับเหล่าสตรีซึ่งออกมาเดินเที่ยวชมสินค้าพวกนางปรากฏตัวในที่สาธารณะโดยไร้ซึ่งกฎเกณฑ์ข้อห้ามและยิ้มแย้มหัวเราะต่อกันกับผู้อื่นได้โดยไม่ต้องเหนี่ยวรั้งยับยั้งตัวเอง เสียงหัวเราะกังวานเสาะใสราวกับไข่มุกดังแว่วไม่หยุดหย่อนทั่วทั้งท้องถนน ลู่เซิงยกศีรษะขึ้นมองเห็นร้านเหล้าอยู่ข้างหน้าบนแผ่นป้ายสี่เหลี่ยมสีขาวตัวอักษร3คำที่มีชีวิตชีวาอย่างยิ่งปรากฏอยู่ โรงกลั่นกุยหว่า ลู่ต้ากงจือหรือคุณชายใหญ่ลู่ มาแล้ว เชิญข้างในเลยขอรับ ห้องชั้นเยี่ยมได้จัดเตรียมไว้ให้ท่านแล้ว เสี่ยวสือ หรือผู้รับใช้ผู้หนึ่งออกมาต้อนรับเขาด้วยรอยยิ้ม ลู่เซิงพยักหน้าและทำตามท่วงทำนองของนายน้อยตระกูลที่ร่ำรวยผู้หนึ่ง บุรุษหนุ่มรับเอาพัดกระดาษขาวขอบเงินจากมือเล็กข้างกายสะบัดไปมาเบาๆ พัดก็กางคลี่ออก ทิวทัศน์เทือกเขาแม่น้ำสอดประสานเข้าด้วยกันถูกวาดแต่งแต้มไว้บนพัด กวีบทหนึ่งจะถูกจารึกไว้ด้านข้าง มองคราเดียวก็ระบุได้ว่าเป็นงานเขียนชั้นยอด บุรุษหนุ่มเดินตามเสี่ยวสือด้านหน้าเข้าไปในโรงกันอย่างคุ้นเคย โรงกันล้วนแบ่งออกเป็นสองชั้น ห้องโถงชั้นแรกนั้นคาดค้ำไปด้วยผู้คนมากมายกำลังรับฟังบทเพลงที่ขับร้องอยู่ ดารุณีในเครื่องแต่งกายสีใบไม้คนหนึ่งยืนอยู่ณพื้นที่ว่างตรงกลางนั้น น้ำเสียงของนางมีทั้งต่ำและสูง เกิดเป็นสำเนียงอันไพเราะ ข้างกายนางเป็นหญิงวัยกลางคนผู้หนึ่งกำลังเล่นผีผา บทเพลงที่ขับขานนั้นถูกขนานนามว่าผ่านภพสามครา เป็นเรื่องราวความรักอันโศกเศร้าระหว่างแม่ทัพ ซึ่งรับภารกิจปราบปีศาจผู้หนึ่งกับจิ้งจอกสาวบนภูเขาอันเปล่าเปลี่ยว ช่างน่าเสียดายเหล่าแขกที่เมามายล้วนหยาบกระด้าง มีเพียงผู้มีอารยะไม่กี่คนเท่านั้น ที่สามารถรับฟังท่วงทำนองแฝงเร้นอันลึกซึ้งในบทเพลงนี้ได้ ส่วนพวกที่เหลือล้วนกระทำราวกับสตรีสองคนที่มีนี้เป็นอากาศธาตุ คนที่ตกรางวัลให้พวกนางยิ่งมียิ่งน้อยลงไปอีก ลู่เซิงชักฝีเท้า เห็นที่ชั้นแรกดูมีชีวิตชีวาเช่นนี้ บุรุษหนุ่มก็ทรุดกายนั่งยังที่ว่างในชั้นแรก ผู้ใดเลือกให้ขับร้องผ่านภพสามครา เขาถามเซียวสือข้างกายอย่างไม่ใส่ใจนัก ลู่เซิงถือว่ามีสถานะไม่ธรรมดาในโรงการกุยฮวาแห่งนี้ หากเปรียบเทียบกับสถานที่แห่งนี้เป็นสถานบันเทิงชั้นนำของโลกเก่า เขาก็เรียกได้ว่าเป็นแขกระดับ VIP เลยทีเดียว ผู้มีพระคุณซึ่งจ่ายออกมาอย่างน้อยก็หลายแสนในแต่ละปี จะไม่มีสถานะเช่นนี้ได้อย่างไร การใช้จ่ายมือเติบเช่นนี้ในเมืองจิวเหลียน ซึ่งเป็นเพียงเมืองเล็กๆทางตอนเหนือเมืองหนึ่ง เพียงพอจะทำให้กลายเป็นผู้มีอุปการะคุณอันสูงล้ำได้แล้ว เป็นโจกงจือหรือคุณชายโจขอรับนามเต็มของเขาคือโจช่วย เสี่ยวซือกระซิบตอบเขา ลู่เซิงไม่ได้ใส่ใจท่าทีของเสี่ยวซือผู้นี้ เขาสะบัดมือไล่เด็กหนุ่มออกไป หลังดึงเอาเสี่ยวเฉียวมานั่งเคียงข้างกันแล้ว เขาก็กวาดสายตาผ่านฝูงชนในชั้นแรก ทันใดนั้นเขาก็สังเกตเห็นคุณชายน้อยผอมบางผู้หนึ่ง ท่าทางอ่อนแอซีดเซียวผู้นั้น คนผู้นั้นอยู่ในชุดคลุมสีขาว ถือพัดสีทองไร้ความปราณีตโบกไปมาเบาๆ ข้าพนันได้เลยว่าเขาต้องหมายตาแม่นางที่ขับร้องผู้นั้นเป็นแน่ ลู่เซิงส่ายศีรษะไปมา ต้ากงจือ เพิ่งจะตักเตือนเขาไปครั้งที่แล้ว คนผู้นี้ช่างเลวร้ายเสียจริง เสี่ยวเฉียวบุ้ยปากอย่างไม่พอใจ ลู่เซิงแย้มยิ้มบางเบา ไม่ได้เอื้อนเอ่ยคำใดออกมาอีก เขาเริ่มรับฟังเสียงร้องขับขานเสนาะโสตนั้นอย่างเงียบเหงา โต๊ะไม้เนื้อแดงถูกจัดวางจนเต็มอย่างรวดเร็ว บนโต๊ะพร้อมสรรพไปด้วยเหล้าหมักและอาหารจานผักจานเนื้อ ลู่เซิงหยิบตะเกียบคีบเนื้อทอดที่หั่นเป็นแผ่นบางคู่กับผักกาดใส่ลงไปในปากพร้อมกัน เขายังดื่มเหล้าป้ายกุยวาเข้าไปอีกหลายอึกใหญ่ กระทำราวกับเป็นน้ำเปล่า กลิ่นหอมหวานอ่อนจางลง ดอกไม้ผสมผสานแผ่อยู่ในปาก เกิดเป็นรสชาติเฉพาะตัวราวกับดื่มน้ำผลไม้ ภัตตาหารหยกภูษาทอง มิมีสิ่งใดให้ควรค้ำภาวะพะวง ยังมีหญิงรับใช้วัยสวยรออุ่นเตียงให้ข้า วิถีชีวิตเช่นนี้ช่างชวนให้ผู้คนเปื่อยเน่าเสื่อมโทรมจนเกินไปอย่างแท้จริง บางคราลู่เซิงก็คิดคำนึงถึง ข้าต้องการจะใช้ชีวิตเช่นนี้ไปจนวันตายอยู่แล้วไม่ใช่หรือ ถึงอย่างไรวิถีชีวิตเยี่ยงหนอนแมลงเช่นนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาไล่ล่าไขว่คว้ามาตลอดไม่ใช่หรือ ได้กินเนื้อคำโตดื่มเหล้าอึกใหญ่ จากนั้นจึงอ้าปากอีกครั้งให้เสี่ยวเฉียวหยิบเอากุ้งน้ำแข็งโรยเกลือตัวหนึ่งขึ้นมา ที่นางเพิ่งจะแกะเปลือกดีแล้ววางใส่ลงไป วัตถุดิบหลักผลิตจากเมืองหิมะทางเหนือแห่งนี้เอง กุ้งน้ำแข็งเป็นผลผลิตที่พิเศษของที่นี่ เพียงขุดชั้นน้ำแข็งขึ้นมา ลงไปในโพรงแล้วจึงช้อนตักสิ่งที่อยู่ด้านล่าง เท่านี้ก็จะได้กุ้งตัวเล็กๆโปร่งแสงขึ้นมามากมาย สิ่งที่ตักขึ้นมาได้นั้นก็คือกุ้งน้ำแข็ง กุ้งน้ำแข็งนั้นมีความยาวเพียงครึ่งหนึ่งของกุ้งปกติ ทว่ารสชาติยามรับประทานกลับอร่อยล้ำหาได้เปรียบ เมื่อวางเนื้อกุ้งเข้าไปในปากจะละลายทันที ที่หลงเหลืออยู่คือกินรสอันน่าพึงพอใจยิ่ง แน่นอนว่าราคาของมันก็แพงอย่างที่สุด คนธรรมดาได้ทานคำสองคำก็กล่าวได้ว่าหรูหราจนเกินประมาณแล้ว ผู้ใดจะกระทำเยี่ยงตัวเขากลับกินพวกมันทุกคราที่มีมื้ออาหาร ลู่เซิงเพลิดเพลินกับอาหารชั้นยอด ดื่มเหล้าหมักชั้นเยี่ยม รับฟังบทเพลงไพเราะ ทว่าจิตใจของเขากลับประหวั่นถึงสิ่งอื่น ตัวเขาเองได้มาถึงโลกซึ่งคล้ายคลึงกับยุคจีนโบราณแห่งนี้ หลายวันมาแล้ว ทว่าตามที่เขาเฝ้าสังเกตดู โลกแห่งนี้ยังมีสิ่งแปลกประหลาดพิสดารหลายอย่างซุกซ่อนอยู่ในตัวมันเอง คราแรกเขายังนึกไปว่าตนเองได้กลับไปสู่ยุคสมัยจีนโบราณในโลกแห่งเดิม แต่แล้วหลังจากนั้นเขาก็พบว่ามันไม่ใช่ ขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆ ลักษณะนิสัยความเคยชินของผู้คน เทศกาลสำคัญต่างๆของที่นี่ล้วนผิดแปลกไปจากที่เขาเคยทำความเข้าใจมาก่อน มันแตกต่างจากทุกยุคทุกสมัยทุกประการ ระบอบการปกครองต่างๆ และทุกอาณาเขต พื้นที่โดยสิ้นเชิง ขณะที่เขากำลังครุ่นคิดเหม่อลอยอยู่นั้น ประตูทางเข้าใหญ่ของโรงกลั่นเหล้าก็ได้เปิดผางออกมาอีกครั้ง เอาละก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับมรรคาแห่งพญามารนะครับ มันจะแบ่งเป็น2ตอนนะครับ คือบทหนึ่งนะครับ มันแบ่งเป็น2ตอนเพราะว่ามันยาวนะครับ ผมก็เลยอ่านตามที่เขาแบ่งมาให้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ ขอบคุณครับ